สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่เรื่องราวของมันจะเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งย่านชนชั้นแรงงาน แมทเด็กหนุ่มวัย 17 ปีได้เรียกโจอี้น้องชายวัย 15 ปีให้ออกจากบ้าน แล้วพาน้องชายมาที่บ้านของหญิงชราที่ชื่อว่าดิลลาด ซึ่งในตอนนี้เธอไม่อยู่บ้านเพราะว่าที่บ้านกำลังรมยาฆ่าแมลงอยู่ แมทได้จัดการเอาหน้ากากกันแก๊สพิษให้กับโจอี้และบุกเข้าไปขโมยเงินของดิลลาด ซึ่งแน่นอนว่าโจอี้ไม่ยอมทำตามและถามกับพี่ชายว่าทำไมพี่ถึงไม่เข้าไปเอาเอง แมทก็เลยบอกน้องชายว่าจะให้เขาทั้งคิดแผนแล้วก็ลงมือเลยเหรอ พวกเราเป็นพี่น้องกันก็ควรแบ่งหน้าที่กันทำไม่ใช่หรือไง แมทได้บอกกับน้องชายว่าเขาแอบได้ยินคนที่ดูแลคุณนายดิลลาดว่า เธอเก็บเงินสดมากกว่า10,000เหรียญอยู่ในลิ้นชักที่ห้องนอน ซึ่งถ้าพวกเราได้เงินจำนวนนี้มาก็สามารถใช้รักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดได้ เมื่อเอาเรื่องของแม่มาอ้างโจอี้จึงได้ยอมทำตามคำสั่งของพี่ชายทันที เมื่อโจอี้เข้าไปข้างในเขาก็ได้พบกับเงินสด 10,000 ดอลลาร์จริงๆ เขาจึงได้คว้าเงินออกมาและมอบมันให้กับพี่ชายของเขา แต่ในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังจะออกมาจากบ้านพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ชื่อว่าแฮม ก็ได้มาเห็นพวกเขาเข้าพอดีทั้งสองคนจึงได้วิ่งหนีเข้าป่าไป ซึ่งแฮมก็ได้วิ่งไล่มาติดๆแต่กลับพลัดตกลงไปในบ่อน้ำเก่า แฮมได้ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจนโจอี้ต้องถามกับแมทว่าจะทำยังไงกันดี แมทก็เลยบอกว่าทิ้งเขาไว้ที่นั่นแหละและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นสองพี่น้องก็กลับบ้านและมาดูแลแม่ที่ชื่อว่าแคโรล ในขณะที่หน้าที่ดูแลแม่ก็คือหน้าที่ของโจอี้ ส่วนแมทก็เอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆและนั่งนับเงิน โจอี้ได้เข้ามาคุยกับแมทว่าไม่รู้ว่ายามคนนั้นเป็นยังไงบ้างเราควรจะกลับไปดูเขา แต่แมทก็บอกน้องชายว่าก็ช่างหัวมันไปไรปล่อยมันเอาไว้อย่างนั้นแหละ แต่อย่างไรก็ตามในเช้าวันต่อมาโจอี้ก็แอบไปดูยามคนนั้นอยู่ดี โจอี้นั้นรู้สึกดีใจที่แฮมยังคงมีชีวิตอยู่ แต่เขาก็ข้อเท้าหักจนไม่สามารถปีนกลับขึ้นไปเองได้ แฮมจึงได้พูดขอร้องให้โจอี้ช่วยไปตามคนมาช่วยเขาหน่อย โจอี้ก็เลยโกหกแฮมไปว่าเดี๋ยวเขาจะโทรเรียก 911 ให้ จากนั้นโจอี้ก็ได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับพี่ชาย แต่ทว่าแมทกลับชกหน้าน้องชายแล้วบอกว่าอย่าทำตัวให้มันมีปัญหามากนัก เพราะถ้ามันขึ้นมาได้มันก็จะแจ้งตำรวจลากตัวพวกเราไปเข้าคุกนะสิ แถมแมทยังพูดขู่โจอี้ว่าเขาเป็นคนเข้าไปขโมยเงิน ไม่แน่โจอี้อาจจะต้องติดคุกอยู่แค่เพียงคนเดียวแล้วก็จะไม่มีใครคอยดูแลแม่ แต่โจอี้ก็ยังดึงดันว่าจะกลับไปที่บ่อน้ำอีกครั้งเพื่อเอาน้ำไปให้กับแฮม ทันทีที่มาถึงบ่อน้ำโจอี้ก็รีบโยนน้ำให้กับแฮม ซึ่งแฮมได้ยินเสียงของโจอี้ที่ทะเลาะอยู่กับพี่ชายจึงจำได้ทันทีเลยว่าสองพี่น้องคู่นี้คือคนที่แอบมาขโมยของในหมู่บ้านเมื่อหลายวันก่อน แฮมจึงได้ตะโกนบอกพวกเขาว่าถ้าช่วยเขาออกไปจากที่นี่ได้ เขาสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องที่ทั้งคู่ขโมยกับใคร แมทที่ได้ยินแฮมพูดแบบนั้นก็เลยสวนกลับไปว่าเขาไม่เชื่อ จากนั้นเขาก็จัดการฉี่ลงไปในบ่อน้ำรดหน้าของแฮม แต่หลังจากนั้นโจอี้ก็ได้แวะเวียนกลับมาเอาอาหารมาให้กับแฮม พร้อมกับขอโทษเรื่องต่างๆแทนพี่ชายของเขาด้วย แฮมก็เลยบอกโจอี้ว่าจากที่ฟังดูนายน่าจะถูกพี่ชายข่มเอาไว้มาก จริง ๆ แล้วนายเป็นคนดีอย่ายอมให้เขากดหัวและสู้กลับซะบ้าง จากนั้นแฮมก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้โจอี้ช่วยเขาขึ้นจากบ่อ โจอี้ก็เลยบอกแฮมว่าขอเขาคิดดูก่อนนะ แต่เขาก็รับปากแฮมว่าจะเอาอาหารกับน้ำมาให้บ่อยๆ เย็นวันนั้นโจเอได้เอาอาหารผ้าห่มยาแก้ปวดรวมไปถึงวิทยุสื่อสาร ที่เคยเป็นของพ่อที่เสียไปแล้วเอามาให้กับแฮม เพื่อที่เขากับแฮมจะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้ โดยที่ช่องสัญญาณถูกล็อกเอาไว้เพื่อติดต่อพูดคุยกับแค่โจอี้ได้เท่านั้น ทางด้านของแมทที่สังเกตเห็นว่าโจอี้ชอบกลับมาบ้านค่ำๆมืดๆ เขาจึงได้ถามโจอี้ว่าไปไหนมาแอบไปหาไอ้ยามนั่นมาอีกแล้วใช่ไหม โจอี้ก็เลยโกหกพี่ชายไปว่าเขาแอบไปส่องกบ แมทก็เลยบอกว่าเขาไม่เชื่อ แมทได้พูดเตือนน้องชายอย่างจริงจังว่าถ้าไอ้หมอนั่นกลับขึ้นมาจากหลุมได้ พวกเราทั้งคู่จะต้องถูกส่งตัวไปยังสถานพินิจนายเคยรู้บ้างหรือเปล่าว่ามันเลวร้ายขนาดไหน โจอี้ไม่ตอบอะไรพี่ชายและเดินกลับเข้ามาในห้อง ก่อนที่เขาจะวิทยุไปบอกแฮมว่าอย่าลืมกินยาแก้ปวดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน ทางด้านของแมทที่เห็นน้องขนอาหารออกไปจากบ้านจึงได้ถามน้องว่ากำลังจะเอาอาหารไปให้แฮมใช่หรือเปล่าเขาขอไปด้วย แต่ในระหว่างทางแมทได้แวะเข้าไปที่บ้านของคุณยายดิลลาด แล้วแอบขโมยถังยาฆ่าแมลงออกมาแล้วโยนเข้าไปในบ่อเพื่อฆ่าแฮม โจอี้ที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้าไปต่อยตีพี่ชายแต่ทว่าเขาก็ถูกแมทเล่นงาน แมทได้บอกกับโจอี้ว่าอย่าให้ฉันเห็นแกกลับมาที่นี่อีก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วฉันจะจับแกโยนลงไปในบ่อแล้วจุดไฟเผาซะ เมื่อโจอี้กลับมาถึงบ้านเขาพยายามใช้วิทยุสื่อสารติดต่อไปหาแฮม แต่ทว่าก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาจากแฮมเขาจึงคิดว่าแฮมตายแล้ว วันต่อมาแมทได้เข้ามาขอโทษโจอี้และชวนเขาไปปาร์ตี้ที่โรงแรม โดยโกหกน้องชายว่างานนี้ฟรีตลอดงาน เมื่อถึงกลางคืนในขณะที่โจอี้กำลังจะเข้างาน เพื่อนคนหนึ่งของแมทก็ได้เข้ามาทักทายและเอ่ยปากชมโจอี้ที่เขากล้าเข้าไปขโมยของในบ้านของคุณยายดิลลาดยายนั่นโหดหน้าเหี่ยวอย่างกับอะไรดีทำไมถึงกล้า ก่อนที่เขาจะฝากคำขอบคุณไปหาแมทด้วยที่เป็นคนออกทุนจัดงานปาร์ตี้ในครั้งนี้ โจอี้ได้ยินแบบนั้นจึงเข้าไปต่อว่าแมทที่หลอกใช้เขาโดยเอาแม่มาอ้าง แมทก็เลยจัดการประจานน้องชายต่อหน้าเพื่อนๆว่าไอเด็กคนนี้มันขโมยเงินคนแก่ โจอี้ได้ยินแบบนั้นก็ปี๊ดแตกและสวนกับแมทว่า แต่ฉันก็ยังดีกว่าแกที่ฆ่าผู้ชายคนหนึ่งให้ตายอยู่ในบ่อน้ำแมทที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตามมาเล่นงานน้องชายด้วยการใช้ถุงคลุมแล้วก็ทืบเขา เมื่อกลับมาถึงที่บ้านโจอี้ได้มานั่งดูทีวีกับแม่ ซึ่งเขาก็ได้เห็นข่าวในทีวีที่ตำรวจกำลังตามล่าฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่งที่มีชื่อว่าแลนดี้ ซึ่งเขาได้หลบหนีการตามล่าของตำรวจหลังจากที่ฆ่าภรรยาและรวมไปถึงลูกๆของเขาและจุดไฟเผาบ้าน และทันทีที่โจอี้ได้เห็นใบหน้าของแรนดี้เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อแรนดี้คนนั้นก็คือแฮมที่ถูกทิ้งให้ตายอยู่ในบ่อ ในขณะที่โจอี้กำลังช็อกอยู่กับข่าว แฮมก็ได้วิทยุเข้ามาแล้วบอกว่าเขาสลบไป ในตอนนี้เขาแสบตาแสบปอดไปหมดแล้วโจอี้ต้องรีบพาเขาขึ้นไปจากบ่อสักที โจอี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกแฮมว่าฉันช่วยนายไม่ได้นายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แฮมก็เลยบอกให้โจอี้ตั้งสติเอาไว้แล้วมาที่บ่อเดี๋ยวเขาจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเอง เช้าวันต่อมาโจอี้ได้เดินทางไปหาแฮมที่บ่ออีกครั้ง แฮมจึงได้บอกกับโจอี้ว่าเขารอดตายเพราะว่าหน้ากากกันแก๊สพิษที่โจอี้ทำตกเอาไว้ โจอี้จึงได้ถามแฮมว่าทำไมตอนนั้นถึงให้เรียก 911 ในเมื่อคุณเป็นฆาตกร แฮมจึงได้เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นให้โจอี้ฟังว่า หลังจากที่เขาลงมือกับครอบครัวตัวเองแล้วเขาได้จัดการขโมยชุดยามมาเพื่อปลอมตัว แต่ในระหว่างที่จะหนีเขาก็ได้เห็นโจอี้กับพี่ชายที่แอบขโมยเงินก้อนโตออกมาจากบ้าน เขาจึงได้พยายามวิ่งตามสองพี่น้องเพื่อตั้งใจจะปล้นเงินต่อ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พลาดตกลงมาในหลุมโง่ๆนี่ ในตอนแรกที่บอกให้แจ้ง 911 ไปเป็นเพราะว่าตำรวจยังไม่รู้เรื่องราวที่เขาฆ่าครอบครัวตัวเอง แต่เมื่อตอนนี้มันลงข่าวกันคึกโครมแบบนี้มันก็คงจะสายเกินไปแล้วล่ะ จากนั้นแฮมก็ถามกับโจอี้ว่าแล้วพ่อของนายเป็นยังไงบ้าง โจอี้ก็เลยบอกว่าพ่อของเขาตายแล้ว พ่อของเขาป่วยเป็นมะเร็งปอดเหมือนกันกับแม่ แถมยังเป็นพวกขี้เมาชอบกร่างอาละวาดไปทั่วจนถูกยิงตาย โจอี้ได้ยื่นข้อเสนอกับแฮมว่าเขายินดีที่จะช่วย ถ้าหากว่าแฮมรับปากว่าจะไปช่วยสั่งสอนแมทให้ เขาอยากให้แมทได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดจนไม่กล้าแกล้งเขาอีก ซึ่งแน่นอนว่าแฮมยินดีที่จะทำให้เป็นอย่างยิ่ง โจอี้ได้กลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาเชือกมาช่วยเหลือแฮมขึ้นมาจากบ่อ แต่เขาก็ได้เจอเข้ากับแมทที่กำลังอาละวาดใส่แคโรล หลังจากที่แม่ต่อว่าแมทที่ได้ทำร้ายน้องชายตัวเองในโรงแรม โจอี้ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้าไปห้ามพี่ชายเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้แคโรลรู้สึกดีใจมาก ที่โจอี้กลับมาบ้านได้ทันเวลาพอดี แต่นั่นก็ยิ่งทำให้แมทรู้สึกหมั่นไส้น้องชายมากขึ้นไปอีก เขารู้สึกมาโดยตลอดว่าพ่อและแม่รักน้องชายและโอ๋น้องชายคนนี้มาก และก็ทำเหมือนกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ภายในบ้านหลังนี้ด้วย ในเวลาต่อมาโจอี้ได้ย้อนกลับไปหาแฮม แล้วจัดการเอาเชือกผูกกับต้นไม้หย่อนลงไปให้เขาปีนขึ้นมา เมื่อแฮมขึ้นมาได้เขาก็ชักปืนออกมาให้โจอี้ลองถือดู โจอี้จึงได้ถือปืนกวัดแกว่งไปมาตามประสาเด็กก่อนที่แฮมจะขอปืนคืน หลังจากนั้นโจอี้ก็พาแฮมไปที่บ้านเพราะว่าเขาต้องการเงินที่ขโมยมา และให้แฮมทำตามสัญญาที่จะสั่งสอนแมท โจอี้ต้องการให้แฮมช่วยขู่พี่ชายทำให้เขากลัวและไม่กล้ามาแกล้งเขาอีก แล้วให้แฮมรับปากว่าจะไม่ทำอันตรายอะไรแมท เมื่อแคโรลได้เห็นหน้าแฮมเธอก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะเขาก็คือแรนดี้ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าครอบครัวตัวเองที่เคยเห็นในทีวี แฮมก็เลยบอกกับแคโรลว่าเขาจะไม่ทำร้ายใคร เพราะให้สัญญากับโจอี้เอาไว้ตอนนี้เขาต้องการแค่เงินกับรถ เมื่อแคโรลรู้ว่าโจอี้มีส่วนกับเรื่องนี้เธอก็ถึงกับช็อกไป ก่อนที่เธอจะบอกกับแฮมว่ารถของสามีของเธอจอดทิ้งเอาไว้ในโรงรถ ในขณะเดียวกันแมทก็ได้เข้าไปสังเกตการณ์ที่บ้านยายดิลลาด ซึ่งในตอนนี้เธอได้กลับมาที่บ้านและแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเงินหาย แมทจึงได้คิดแผนการที่จะกำจัดน้องชายตัวเองโดยเข้าไปสารภาพกับตำรวจว่า เขาเห็นน้องชายตัวเองอย่างโจอี้แอบเข้าไปในบ้านของคุณยายดิลลาด และเขาก็รู้ด้วยว่าน้องชายเก็บเงินเอาไว้ที่ไหน ในขณะเดียวกันโจอี้ได้ขอร้องให้แฮมพาเขาไปด้วย เขารู้สึกเบื่อหน่ายเต็มทนกับชีวิตแบบนี้ ไม่ว่าจะยังไงแม่ของเขาก็จะต้องตายด้วยโรคมะเร็งปอดอยู่ดี หลังจากนั้นก็จะเหลือแต่เขากับแมทสองคนซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุด เมื่อแฮมปฏิเสธโจอี้จึงขู่ว่าจะแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจทันทีที่เขาออกไปทำให้แฮมไม่มีทางเลือกจึงต้องตัดสินใจให้โจอี้ไปด้วย ในขณะเดียวกันแมทที่พาตำรวจมาที่บ้านก็ได้เจอเข้ากับแฮมและโจอี้ที่กำลังขับรถออกมาจากบ้านพอดีจึงได้รีบบอกตำรวจ ส่วนโจอี้ที่ได้เห็นว่าแมทมากับตำรวจจึงได้ถามกับแฮมว่าจะทำยังไงกันต่อไป แฮมจึงได้จัดการลั่นไกใส่ตำรวจจนได้รับบาดเจ็บทั้งสองนาย หลังจากนั้นแฮมก็ได้ไปคว้าปืนจากตำรวจและยื่นให้โจอี้กระบอกหนึ่ง จากนั้นก็จัดการขับรถตำรวจหนีไปที่ชายป่า เขาได้พาตัวแมทเดินลงไปที่บ่อแล้วสั่งให้กระโดดลงไป ซึ่งแมทก็พยายามขอโทษน้องชายและบอกให้โจอี้ช่วยเขาหน่อย แต่โจอี้กลับยกปืนใส่เขาและบอกให้แมทกระโดดลงไป หลังจากที่แมทกระโดดลงไปในบ่อแล้วแฮมก็ได้สั่งให้โจอี้ด่าแมทด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ให้ปลดปล่อยความรู้สึกทั้งหมดออกมาที่อัดอั้นตันใจ แมทจึงได้ตะโกนบอกน้องชายตัวเองว่าถ้าเกิดกูขึ้นไปได้มึงตายแน่ จากนั้นแฮมก็ขอปืนคืนจากโจอี้และบอกให้เขากระโดดตามแมทลงไป โจอี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ตัวทันทีเลยว่าเขาถูกแฮมหลอกซะแล้ว เขาจึงได้พยายามต่อรองกับแฮมว่าถ้าเกิดเขากระโดดลงไปแมทเอาเขาตายแน่ แฮมก็เลยบอกว่างั้นก็ดีเลยสู้กันซะให้มันแล้วๆกันไป คนที่เข้มแข็งกว่าเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้มีชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกที่โหดร้ายแบบนี้ จากนั้นแฮมก็จัดการผลักโจอี้ตกลงไปในบ่อ แมทที่เห็นแบบนั้นจึงได้ลงมือซ้อมน้องชายอย่างหนักหน่วงรุนแรง ในขณะที่แฮมกำลังจะเดินออกจากป่าเพื่อหนีไป เขาก็ได้เจอเข้ากับแครอลแม่ของเด็กทั้งสองคนที่ตามมาทันพอดี แครอลได้บอกกับแฮมว่าเธอแอบติด GPS เอาไว้ที่วิทยุของสามี ซึ่งมันทำให้เธอตามมาฆ่าเขาได้เวลาที่อยู่ในป่า แครอลได้เล็งปืนไรเฟิลไปหาแฮมและบอกให้แฮมวางทุกอย่างลงซะ จากนั้นแครอลก็เปิดเผยความจริงให้แฮมฟังว่า สามีขี้เมาของเธอมักจะทำร้ายร่างกายของเธออยู่เป็นประจำ อีกทั้งยังชอบสูบบุหรี่ในบ้านทุกวันจนทำให้เธอกลายเป็นมะเร็งปอด เธอจึงได้ตัดสินใจแอบติด GPS ที่วิทยุของเขา แล้วตามไปยิงเขาจนตายและโยนความผิดให้กับคู่อริไป หลังจากที่แชร์ปัญหาชีวิตครอบครัวตัวเองแล้วแครอลก็ได้ตัดสินใจยิงใส่แฮมจนตาย ทางด้านของแมทที่ซ้อมโจอี้จนแน่นิ่งไปเหมือนกับตาย เขาจึงได้พยายามปลุกน้องชายให้ตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกผิดจากจิตใจ เมื่อโจอี้ได้สติกลับคืนมาแมทก็ขอโทษเขาสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไป ก่อนที่สองพี่น้องจะกลับมาโอบกอดกันได้อีกครั้ง จากนั้นแครอลก็ตามมาเจอพวกเขาและช่วยพวกเขาขึ้นมาจากบ่อ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ โอ้โหลุ้นจนตัวเกร็งนึกว่าจะจบแบบ dark ซะแล้ว เป็นเพราะความหัวอ่อนและความแสนดีของโจอี้เกือบทำให้สองพี่น้องต้องตาย แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับความเหลี่ยมจัดของแฮมที่ต้องเรียกได้ว่าเลือดเย็นแบบสุดๆ ตัวหนังใช้ตัวแสดงแค่ไม่กี่คนแต่กลับถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกได้ออกมาอย่างดี ดูแล้วก็เข้าใจหัวอกของแมทเหมือนกัน ที่พ่อกับแม่ประคบประหงมน้องชายมากจนทำให้เขาเหมือนไม่มีตัวตน เขาจึงเกิดความรู้สึกอิจฉาริษยาจนสะสมมาเป็นความแค้น ส่วนโจเอนั้นถูกเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าพี่ชายทุกอย่าง จนทำให้เขาโลกสวยเกินไปแล้วแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือกงจักรอะไรคือดอกบัว การที่เขายอมเชื่อใจฆาตกรต่อเนื่องนั้นก็เหมือนเอาชีวิตครอบครัวไปแขวนเอาไว้แล้ว แล้วนี่มาเจอกับคนเหลี่ยมจัดอย่างแฮมมีหวังไม่รอดแน่ๆ โชคยังดีนะครับที่แครอลแม่ของพวกเขาทั้งคู่เป็นหญิงที่แกร่งมากๆ จึงได้อ่านเกมขาดและตามมาช่วยสองพี่น้องได้ทันเวลาพอดี เอาเป็นว่าหนังค่อนข้างจะกลมกล่อมและดูสนุกมากๆ หากใครที่ยังไม่เคยดูผมแนะนำเลยครับว่าไม่โหดแถมยังสนุกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Don't Tell a Soul ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ